Hypothermia ภาวะหนาวสั่น Hypothermia หรือภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ คืออาการหนาวสั่นที่เกิดจากการกระทำที่มาจากอากาศรอบตัวเรา ทำให้อุณหภูมิในร่างกายลดลงจากอุณหภูมิปกติ โดยปกตินั้นร่างกายคนเราจะมีอุณหภูมิที่ 37 องศาเซลเซียส หากอุณหภูมิในร่างกายเราลดลง 1 องศาหรือมากกว่านั้น ร่างกายจะเกิดอาการหนาวสั่นได้บ้างไม่มากก็น้อย เช่น ในขณะที่เรานอนในฤดูหนาวและไม่ได้ห่มผ้า หรือมีเสื้อผ้าหรือผ้าห่มไม่เพียงพอ หรือการอยู่ในห้องที่มีความเย็นมากๆ การเป็นไข้ อาการหนาวสั่นในขณะที่เรายังมีสติและรู้ตัวนั้นถือว่ายังดี เพราะร่างกายและสมองเราจะพยายามปรับตัวให้สู้กับอาการหนาวสั่น แต่ถ้าหากอาการหนาวสั่นเกิดจากสภาวะที่เรานอนหลับหรือหมดสติ จะเกิดอะไรขึ้น อย่างแรก ร่างกายจะตอบสนองโดยการที่พยายามเพิ่มอุณหภูมิให้กลับขึ้นมา 37 องศาเซลเซียสตามปกติ ก็จะส่งผลให้หัวใจ สมอง และเส้นเลือด รวมถึงอวัยวะอื่นๆ ต้องทำงานผิดปกติและหนักขึ้น ผลกระทบโดยตรงขึ้นอยู่กับอาการว่าเป็นมากน้อยแค่ไหน 2. หากผู้ป่วยที่ออกจากห้องผ่าตัดและยังหมดสติอยู่ หากไม่ได้รับการปกป้องอาการหนาวสั่นและเกิดอาการหนาวสั่น จะส่งผลให้เกิดหัวใจสั่นพลิ้ว เต้นผิดจังหวะ อาจเกิดอัมพาต ทำให้ผลของการดูดซึมของยานั้นรักษาลดประสิทธิภาพลง เกิดเลือดออกในบริเวณที่ผ่าตัดมากกว่าปกติ เกิดการติดเชื้อที่บริเวณเกิดขึ้นได้ง่าย ภูมิต้านทานร่างกายจะลดลง ทำให้ต้องพักรักษาตัวอยู่ในห้องพักฟื้นและโรงพยาบาลนานกว่าปกติ ทำให้อายุสั้นลง หรือถึงขั้นเสียชีวิต โอกาสเกิดขึ้นในใครบ้าง อาการหนาวสั่นเกิดได้ทั่วไป แต่อาการที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่นั้นมักจะเกิดกับเด็กแรกเกิด คนไข้ที่หมดสติจากยาสลบ คนป่วยวิกฤตโคม่า และผู้สูงอายุเป็นหลัก วิธีป้องกันอาการหนาวสั่น วิธีที่ง่ายที่สุดและมีความเสี่ยงน้อยที่สุด คือการทำให้ร่างกายอบอุ่น ลดอุณหภูมิในร่างกาย กล่าวคือปกติในห้องผ่าตัดที่มีมาตรฐานทั่วไป จะมีการอบอุ่นร่างกายทั้งก่อนการผ่าตัด ด้วยการให้สารละลายทางหลอดเลือด เช่น น้ำเกลือ หรือเลือดให้แก่ผู้ป่วย โดยมีการอุ่นให้มีอุณหภูมิใกล้เคียงกับร่างกาย และห่มด้วยผ้าห่มที่เป่าลมร้อน หรือผ้าห่มระบบน้ำหมุนวน ขณะอยู่ในห้องผ่าตัด เพื่อรักษาอุณหภูมิร่างกายให้คงที่ไม่ลดลง ผ้าห่มธรรมดา หรือบางกรณีจะมีการนำผ้าห่มที่อบด้วยความร้อนมาห่มให้ผู้ป่วย หรือหากจะให้ดีควรจะให้ผ้าห่มที่เป็นระบบให้ความอบอุ่นด้วยระบบน้ำหมุนวน เพราะให้ผลการปกป้องได้ดีมากกว่า อาการหนาวสั่นมักเกิดขึ้นในช่วงใด 1. เมื่อเราหมดสติขณะถูกวางยาสลบหรือยานอนหลับเป็นเวลานานเกินกว่า 20 นาทีขึ้นไป อุณหภูมิร่างกายที่มีความร้อนสูงกว่าจะค่อยๆไล่ออกจากร่างกายไปสู่อุณหภูมิบริเวณใกล้เคียงที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า จนทำให้อุณหภูมิในร่างกายต่ำกว่าปกติ เป็นอันตรายอย่างมาก เพราะผู้ป่วยหมดสติและไม่รู้ตัว และร่างกายนั้นไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาวะนั้นๆได้ 2. ขณะที่เราออกจากห้องผ่าตัดใหม่ๆ และยังอยู่ในสภาพที่หมดสติหรือยังไม่ฟื้นจากยาสลบ 3. ขณะที่เรานอนหลับ โดยเฉพาะในช่วงที่มีอากาศเย็น ก็สามารถเกิดอาการหนาวสั่นได้โดยที่ไม่รู้ตัว โดยขณะที่มีการผ่าตัดนั้นต้องมีการจัดเตรียมผ้าห่มที่เป่าลมร้อน หรือระบบน้ำอุ่นหมุนวนตลอดการผ่าตัด โดยเฉพาะการผ่าตัดที่นานกว่า 20 นาทีขึ้นไป เพื่อป้องกันมิให้อุณหภูมิของร่างกายลดต่ำลงกว่าปกติ อันเนื่องมาจากอุณหภูมิในร่างกายที่ไหลออก หรือเนื่องมาจากผลของการให้ยาสลบไปกดประสาทส่วนที่สามารถจะควบคุมอุณหภูมิร่างกายให้ทำงานได้ลดลง เป็นที่น่าสังเกตว่าการผ่าตัดที่นานกว่า 20 นาทีขึ้นไป มีบ่อยครั้งมากที่จะไม่มีการให้ผ้าห่มเป่าลมร้อน หรือระบบน้ำหมุนวนเพื่อรักษาอุณหภูมิในร่างกายกับผู้ป่วย เพราะอาจเป็นว่าไม่มีอุปกรณ์ดังกล่าว หรือคาดว่าผู้ป่วยสามารถที่จะทนต่อสภาพที่มีอุณหภูมิในร่างกายต่ำลงได้ไม่ยาก อีกอย่างหนึ่ง อุปกรณ์ผ้าห่มเป่าลมร้อน หรือระบบน้ำอุ่นหมุนวน ที่เป็นเครื่องมือแพทย์นั้น มีมาตรฐาน มีราคาแพง และมีวิธีใช้ที่ค่อนข้างจะยุ่งยาก ซับซ้อน จึงไม่สามารถนำมาใช้กับผู้ป่วยได้ทุกรายได้ จึงนำมาใช้เฉพาะในห้องผ่าตัดเท่านั้น โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ออกจากห้องผ่าตัดและไปพักรอดูอาการ ซึ่งมีจำนวนมาก คงจะได้เห็นเพียงผ้าห่มธรรมดา และถ้าหากรายใดมีอาการหนาวสั่น หรือเป็นมากๆ ก็จะนำกลับมารักษาพยาบาลแก้ไข เป็นการแก้ที่ปลายเหตุ ไม่สามารถที่จะแก้ไขสิ่งที่สูญเสียไปแล้วได้ เช่น การทำงานที่ผิดปกติของอวัยวะต่างๆ ให้กลับมาเป็นปกติ ผ้าห่มระบบน้ำหมุนวนคืออะไร ผ้าห่มระบบน้ำหมุนวน คือผ้าห่มที่ทำหน้าที่ให้ความอบอุ่น และเหมือนกับเป็นเกราะป้องกันไม่ให้อุณหภูมิของร่างกายสูญเสียออกไป แล้วยังทำให้ร่างกายมีอุณหภูมิลดลง หมุนๆ จะตั้งอุณหภูมิอยู่ในช่วงประมาณ 38 ถึง 44 องศาเซลเซียส มีความเสถียรไม่ขึ้นๆ ลงๆ เมื่อห่มให้กับผู้ป่วยแล้ว จะไม่รู้สึกว่าร้อนเกินไป เหตุผลที่ควรใช้ผ้าห่มระบบน้ำหมุนวน อย่างแรกเลย มีประสิทธิภาพที่ดี รักษาอุณหภูมิในร่างกายให้คงที่ และสามารถป้องกันอาการหนาวสั่นได้จริง มีความเสถียรไม่ขึ้นๆ ลงๆ เมื่อห่มให้กับผู้ป่วยแล้ว จะไม่รู้สึกว่าร้อนเกินไป และยังใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อนอีกด้วย นอกจากนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดไฟฟ้าช็อตขณะใช้งาน เพราะผ้าห่มระบบน้ำหมุนวนนั้น ไม่มีระบบไฟฟ้า หรือสายไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยเลย โอกาสเกิดไฟฟ้าช็อตหรือลัดวงจรก็จะไม่เกิดขึ้น เนื่องจากผ้าห่มระบบน้ำหมุนวนนั้น มีการใช้งานมานานสำหรับผู้คนที่อยู่ในเขตหนาว ใช้ห่มนอนอยู่แล้ว จึงไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย และมีมาตรฐานทางอุตสาหกรรมที่รับรองได้ ที่สำคัญ มีความถูกกว่าผ้าห่มที่เป่าลมร้อนในห้องผ่าตัดถึง 10 เท่า ราคาถูก คุณภาพดี และยังใช้ได้กับทั้งคนและสัตว์ เพื่อป้องกันอาการหนาวสั่น ดังนั้น ผู้ที่มีอาการเสี่ยงโรค Hypothermia หรืออาการหนาวสั่น โรคนี้เป็นภัยเงียบที่ควรได้รับการป้องกันอาการหนาวสั่นในผู้ป่วย ทั้งก่อน ขณะการผ่าตัด และหลังผ่าตัด ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เพราะถ้าหากเกิดอาการหนาวสั่นถึงขั้นรุนแรง อาจจะทำให้การทำงานของอวัยวะต่างๆ ผิดปกติ และไม่สามารถแก้ไขกลับคืนได้ เพื่อสุขภาพที่ดีและความปลอดภัยของตัวคุณและคนที่คุณรัก อย่าลืมหันมาดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ